กำลังพูดพูดอยู่พี่เงียบกริบกันหมดเลยแล้วแล้วไอ้เหี้ยเอี่ยมเขาถามว่าทำไมคนไทยเราเงียบอ่ะ ผมแบบ โอ้ย yes เฮียโอเค
มีร้านอาหารเหรอ
แล้วก็ไม่บอกผม
ร้านอาหารเหรอ
โอ้นี่อ่ะร้านเนี้ยซ้ายมือโอ้โหบรรยากาศดี
ใช่ ร้านนี้ เลสลอ
ดูเฮียบรรยากาศดีเจริญอาหารแม่ล็อก
นี่ไป
พี่อคติไปเถอะ
เจริญอาหาร
มีน้ำทะเลโคตรสวยเลย
ครับกินร้านอาหารมื้อเที่ยง
เอากินก่อนก็ค่อยออกมาทาน
ส่งท้ายก่อนกลับ เซียนเตียโก เมืองหลวงชิลี ร้านอาหารมื้อเที่ยงวันที่หกมีนาคมนะครับ
มื้อก่อนกลับขึ้นเครื่อง กลับประเทศชิลี
ชิลี เมืองหลวงเมืองหลวง ตอนนี้เราก็อยู่ชิลีอยู่แล้ว
ซานติอาโก
เออ อันนี้ร้านนี้นะ กี่ตัว กี่ตัว
เจ็ดเจ็ดหกโอเค
อันนี้เหรอ
สองยี่สิบสองสิบสี่
ที่นี่ใช่ไหม
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคเชิญสามโต๊ะครับ
โยโกย
ไปนั่นหน่อยนะเฮียนะบรรยากาศลมหน่อยนะกินได้นะ